สวัสดีครับ พี่น้องผองเพื่อนชาวสุขในชีวิตทุกท่าน กลับมาเจอกับลุงอีกแล้วครับ วันนี้ลุงมีเรื่องที่อยากจะชวนคุย ชวนคิด แล้วก็ชวนหาทางออกด้วยกันครับ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ บางคนอาจจะกำลังเจอกับมันอยู่ หรือบางคนอาจจะคิดว่า โอ้ย เรื่องไกลตัว แต่ลุงขอบอกเลยว่าไม่ไกลอย่างที่คิดครับ ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามลุงนะครับ เช้าวันหนึ่งที่เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกโล่งใจ ไม่ต้องรีบร้อนไปทำงาน ไม่ต้องกังวลเรื่องการจราจร ไม่ต้องปวดหัวกับเจ้านายหรือลูกน้อง นั่นแหละครับ วันเกษียณที่หลายคนเฝ้ารอคอย แต่เอ๊ะ พอเราเปิดตาขึ้นมา ภาพความจริงมันอาจจะไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดไว้เสมอไปนี่สิครับ บางคนอาจจะคิดว่า เย่ ได้พักผ่อนสักที แต่พอเวลาผ่านไปสักพัก ความกังวลเล็กๆ มันก็เริ่มผุดขึ้นมาในใจ แล้วเราจะเอาอะไรกิน ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนมันก็ยังวิ่งไปเรื่อยๆ นี่นา แล้วค่าหมอ ค่ายา ค่ารักษาพยาบาลล่ะ คำถามเหล่านี้มันจะวนเวียนอยู่ในหัวใช่ไหมล่ะครับ ลุงรู้เลยว่าหลายคนฟังอยู่ตอนนี้ต้องมีแววตาครุ่นคิดตามลุงแน่นอน เพราะเรื่องเงินเก็บหลังเกษียณเนี่ย มันเป็นประเด็นที่ใครๆ ก็ไม่อยากพูดถึง แต่กลับเป็นเรื่องที่สำคัญโคตรๆ ในชีวิตเลยก็ว่าได้ครับ บางทีเราก็มัวแต่ใช้ชีวิตไปวันๆ ทำงานหนัก หาเงินไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้วางแผนอนาคตให้ดีพอ ไม่ได้คิดถึงวันที่เราหยุดทำงานไปแล้ว ไม่ได้คิดถึงวันที่ร่างกายเราไม่แข็งแรงเหมือนเดิมแล้ว จะใช้ชีวิตอยู่ยังไง แล้วไอ้ความสุขที่เราเคยฝันไว้ล่ะ มันจะยังเป็นจริงอยู่ไหม วันนี้ลุงเลยอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันแบบเปิดอก ไม่มีใครตัดสินใคร ไม่มีใครว่าใครว่าไม่ดี ลุงเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาดูช่องสุขในชีวิตของเราเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีความสุขในทุกช่วงวัยของชีวิตจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงทางออกและเคล็ดลับดีๆ ที่ลุงเตรียมมาให้เนี่ย ลุงขอรบกวนพี่น้องผองเพื่อนชาวสุขในชีวิตทุกท่าน ช่วยกดปุ่มติดตามช่องของเราไว้ก่อนเลยนะครับ ลุงจะทำท่ากดปุ่มติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆ ที่ลุงตั้งใจทำมาให้ทุกคนได้ดูกันครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ ทำท่ากดไลค์แล้วก็แชร์ออกไปให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เรารักได้ดูกันด้วยนะครับ เพราะลุงเชื่อว่ามีคนอีกเยอะเลยที่กำลังกังวลเรื่องนี้อยู่ แต่ไม่รู้จะปรึกษาใคร ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน การแชร์ของเราอาจจะช่วยจุดประกาย หรือเป็นแสงสว่างเล็กๆ ให้กับชีวิตใครบางคนได้นะครับ เพราะความสุขในชีวิตของเราเนี่ยมันเริ่มต้นได้จากความเข้าใจและการวางแผนที่ดีครับ และลุงสัญญาว่าวันนี้เราจะมาหาคำตอบด้วยกันว่า ถ้าไม่มีเงินเก็บหลังเกษียณจะเอาอย่างไรดี เข้าเรื่องเลยนะครับพี่น้อง หลังจากที่เราเกริ่นนำให้พอหอมปากหอมคอกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาเจาะลึกถึงประเด็นสำคัญที่ลุงอยากชวนคุยในวันนี้กันเลยครับ นั่นก็คือหัวข้อที่ว่า ถ้าไม่มีเงินเก็บหลังเกษียณ จะเอาอย่างไรดี ฟังดูแล้วใจหายว่าบกันเลยใช่ไหมล่ะครับ ลุงเข้าใจดีครับว่าคำว่าเกษียณเนี่ย บางคนก็วาดฝันไว้สวยหรู อยากจะไปเที่ยวรอบโลก อยากจะใช้ชีวิตแบบ slow life อยากจะปลูกต้นไม้ อ่านหนังสือ หรือใช้เวลากับครอบครัวอย่างเต็มที่ ซึ่งมันก็เป็นภาพที่สวยงาม และเป็นเป้าหมายที่ดีของชีวิตเลยครับ แต่ภาพในฝันกับความจริงเนี่ย บางทีมันก็ไม่ได้เดินมาคู่กันเสมอไป ลองมองดูรอบๆตัวเรานะครับพี่น้อง เชื่อไหมว่าตอนนี้ประเทศไทยเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แล้วนะ มันหมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าคนแก่แบบลุงเนี่ย ชี้ไปที่ตัวเองอย่างอารมณ์ขัน มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยครับ และในอนาคตอันใกล้นี้จำนวนผู้สูงอายุจะแซงหน้าคนวัยทำงานไปเยอะเลยทีเดียว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องเงินเก็บของเราล่ะ ก็เกี่ยวเต็มๆเลยสิครับ เพราะยิ่งมีผู้สูงอายุเยอะขึ้น ภาระค่าใช้จ่ายทางสังคมก็จะเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบบำนาญ การรักษาพยาบาล หรือสวัสดิการต่างๆ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าทุกคนแก่ตัวไปพร้อมๆกัน แล้วไม่มีเงินออม ไม่มีรายได้ แล้วจะเอาอะไรมาใช้จ่าย ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเราอยากใช้ชีวิตหลังเกษียณแบบไหนนะครับ แต่ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นคือ เราจะมีเงินพอใช้จ่ายในชีวิตประจำวันไหม ทุกวันนี้ค่าครองชีพมันก็พุ่งเอาๆ ค่าอาหาร ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเดินทาง หรือแม้แต่ค่ารักษาพยาบาลที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเมื่ออายุมากขึ้น บางคนอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรหรอกมั้ง เดี๋ยวค่อยคิด หรือก็ยังมีลูกหลานคอยดูแล แต่พี่น้องครับ ลูกหลานก็มีภาระของเขาเองนะ ยิ่งยุคนี้ค่าของแพง ค่าใช้จ่ายสูง ลูกหลานก็ต้องดิ้นรนเหมือนกัน การที่เราจะไปพึ่งพาเขาตลอดชีวิตหลังเกษียณเนี่ย มันอาจจะเป็นการสร้างภาระให้เขาโดยไม่รู้ตัว และในบางกรณีเราอาจจะไม่มีลูกหลานให้พึ่งพิงเลยก็ได้จริงไหมครับ ดังนั้นปัญหาจริงๆ มันอยู่ที่การที่เราอาจจะไม่ได้เตรียมตัว หรือไม่ได้วางแผนทางการเงินสำหรับชีวิตหลังเกษียณไว้ล่วงหน้า ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากๆครับ เพราะถ้าไม่มีเงินออมที่เพียงพอ เราอาจจะต้องใช้ชีวิตหลังเกษียณด้วยความยากลำบาก ต้องประหยัดแบบสุดๆ ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายตลอดเวลา ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ตรงกับภาพสุขในชีวิตที่เราวาดฝันไว้เลยครับ ลุงไม่ได้อยากให้ทุกคนกังวลจนนอนไม่หลับนะครับ แต่ลุงอยากให้ทุกคนตระหนักถึงปัญหานี้อย่างจริงจัง เพื่อที่เราจะได้หาทางออกและเตรียมพร้อมรับมือกับมันได้ทันท่วงทีครับ เพราะชีวิตหลังเกษียณเนี่ยมันคือบทสุดท้ายของการใช้ชีวิตที่เราทุกคนจะได้สัมผัส มันควรจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้พักผ่อน ได้ทำในสิ่งที่รัก ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราต้องมานั่งกังวลเรื่องเงินเงินทองทองอีกแล้วครับ เอาละครับพี่น้อง ทีนี้มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย แล้วจะเอาอย่างไรดีละลุง หลังจากที่เรานั่งกังวลเรื่องอนาคต เรื่องเงินเงินทองทองกันมาพอสมควรแล้ว ถึงเวลาที่เราจะมาหาทางออก มาปลดล็อกความกังวลพวกนี้ไปด้วยกันแล้วครับ ไม่ต้องกังวลไปครับ ลุงมีทางออก มาช่วยกันคิด ช่วยกันทำ จำไว้เลยนะครับว่า ปัญหามีไว้ให้แก้ ไม่ได้มีไว้ให้แบก ถึงแม้ตอนนี้เราจะยังไม่มีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ หรืออาจจะเพิ่งเริ่มคิดถึงเรื่องนี้ มันก็ยังไม่สายเกินไปหรอกครับ วันนี้ลุงจะพาไปสำรวจทางออกที่จับต้องได้ ที่ลุงคิดว่าพี่น้องทุกคนสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้ ไม่ว่าตอนนี้เราจะอายุเท่าไหร่ หรืออยู่ในสถานะไหนก็ตาม ทางออกแรกที่ลุงอยากจะเสนอเลยก็คือ การสร้างรายได้เสริม หรือการทำงานหลังเกษียณครับ บางคนอาจจะย่นคิ้วแล้วบอกว่า โอ้ยลุง เกษียณแล้วยังต้องทำงานอีกเหรอ ลุงเข้าใจเลยครับ แต่คำว่าทำงานของลุงเนี่ย มันไม่ใช่การทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำเหมือนตอนหนุ่มๆสาวๆนะครับ แต่มันคือการที่เราได้ใช้ความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาทั้งชีวิต ให้เป็นประโยชน์ และสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ หันมามองความสามารถพิเศษของเรา พี่น้องลองมองดูสิครับว่าเราถนัดอะไร ชอบทำอะไร สมัยสาวๆ ลุงอาจจะชอบทำกับข้าว อร่อยจนเพื่อนบ้านติดใจ ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ลองทำอาหารหรือขนมเล็กๆ น้อยๆ ขายออนไลน์ หรือรับออเดอร์จากคนใกล้ตัวล่ะครับ หรือบางคนอาจจะเก่งเรื่องงานฝีมือ ถัก knitting เย็บปักถักร้อย ทำไมไม่ลองสร้างสรรค์ผลงาน แล้ววางขายในกลุ่มชุมชน หรือตามตลาดนัดเล็กๆ ดูล่ะ ใช้ประสบการณ์ให้เกิดประโยชน์ เราทำงานมาทั้งชีวิต มีประสบการณ์มากมายในสายงาน ลองมองหางานที่ปรึกษา งานพาร์ทไทม์หรืองานสอนพิเศษสิครับ สมัยนี้คนรุ่นใหม่ต้องการความรู้จากคนมีประสบการณ์เยอะแยะเลยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นงานที่ต้องเข้าออฟฟิศทุกวัน อาจจะเป็นงานที่ทำจากที่บ้านได้ หรือสอนเป็นคอร์สสั้นๆ ก็ได้ครับ ทางออกที่ 2 คือ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับ อายุไม่ใช่ข้อจำกัดในการเรียนรู้เลยนะ บางทีการที่เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มันอาจจะนำไปสู่โอกาสในการสร้างรายได้ใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคิดถึงก็ได้ เรียนรู้ทักษะที่ตลาดต้องการ ลองดูว่าสมัยนี้อะไรที่คนต้องการเยอะๆ เช่น ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ การตัดต่อวิดีโอ การเขียนบทความ หรือแม้แต่การเรียนภาษาต่างประเทศง่ายๆ เพื่อเพิ่มโอกาสในการหางาน หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานบริการ เข้าร่วมกิจกรรมชุมชน บางทีในชุมชนของเราอาจจะมีโครงการดีๆ มีแหล่งเรียนรู้ฟรี หรือมีชมรมต่างๆ ที่เราสามารถไปเข้าร่วมเพื่อฝึกฝนทักษะ หรือแม้แต่หา connection ในการทำงานก็ได้นะครับ การได้เจอกับคนใหม่ๆ ก็อาจจะเปิดโลก เปิดโอกาสให้เราได้เห็นช่องทางใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคิดถึงได้ จำไว้เลยครับว่า ความสามารถของคนเราเนี่ยมันไม่ได้มีวันหมดอายุนะ เพียงแค่เราต้องหามันให้เจอ ปัดฝุ่นมันซะ แล้วก็ใช้มันให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะแก่แค่ไหน ก็ยังสามารถมีคุณค่าและสร้างรายได้ให้ตัวเองได้เสมอครับ มาถึงส่วนเด็ดครับพี่น้อง หลังจากที่เราเห็นทางออกกันไปบ้างแล้ว คราวนี้ลุงจะมาแอบกระซิบ เทคนิคเคล็ดลับที่ลุงคิดว่า work และอยากให้ทุกคนได้ลองเอาไปปรับใช้ดูครับ รับรองว่าถ้าทำตามนี้ ชีวิตหลังเกษียณของเราจะสุขสมชื่อช่องสุขในชีวิตอย่างแน่นอน เคล็ดลับแรกที่ลุงอยากจะบอกก็คือเรื่องการบริหารจัดการเงินแบบง่ายๆ สไตล์ลุงครับ ถึงแม้ตอนนี้เราอาจจะยังไม่มีเงินเก็บมากนัก แต่การที่เราเริ่มรู้จักวางแผนการใช้จ่าย มันจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมทางการเงินของเราได้ชัดเจนขึ้น และอาจจะค้นพบรูรั่วที่ทำให้เงินของเราไหลออกไปโดยไม่รู้ตัวก็ได้ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบง่ายๆ ไม่ต้องถึงกับต้องลงรายละเอียดทุกบาททุกสตางค์หรอกครับ แค่เราจดบันทึกคร่าวๆ ว่าในแต่ละเดือนเรามีรายได้เท่าไหร่ และมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง หลักๆ ก็พวกค่ากิน ค่าอยู่ ค่าเดินทาง ค่าน้ำ ค่าไฟ ยารักษาโรค แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่จำเป็น พอลองดูแล้วเราจะเห็นเลยว่าเงินของเรามันหายไปกับอะไรบ้าง ต่อมาจัดสรรเงินเป็นสัดส่วน พอลุงรู้แล้วว่าแต่ละเดือนเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ลุงก็จะลองแบ่งเงินออกเป็นสัดส่วน เช่น ส่วนสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น อันนี้ต้องมาก่อนเลย ส่วนสำหรับเก็บออม ถ้ายังพอมีเหลือ ส่วนสำหรับค่าใช้จ่ายส่วนตัว อันนี้เอาไว้เติมความสุขให้ตัวเองบ้าง และที่สำคัญคือ เงินสำรองฉุกเฉิน อันนี้สำคัญมากๆ นะครับ เผื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เราจะได้มีเงินก้อนนี้ไว้ใช้จ่าย ไม่ต้องไปหยิบยืมใครให้เป็นภาระ มองหารายจ่ายที่ไม่จำเป็นแล้วตัดทิ้ง พอลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายดูแล้ว เราอาจจะตกใจว่ามีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จริง ๆ หรือสามารถลดลงได้ เช่น ค่ากาแฟแพงๆทุกวัน ค่าดูหนังฟังเพลงที่ไม่ค่อยได้ไป หรือค่าสมัครสมาชิกอะไรบางอย่างที่เราลืมไปแล้วว่าสมัครไว้ ลองตัดรายจ่ายพวกนี้ออกไป เราจะเหลือเงินเก็บมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ เคล็ดลับต่อมาสำหรับคนที่อยากมีรายได้เสริมหลังเกษียณ หรือแม้แต่ตอนนี้ก็เริ่มได้เลย ก็คือการเลือกอาชีพเสริมที่เหมาะสมกับตัวเอง ไม่ใช่ว่าเห็นคนอื่นทำอะไร แล้วเราต้องทำตามไปหมดนะครับ เราต้องดูด้วยว่าเราชอบอะไร ถนัดอะไร มีต้นทุนอะไรบ้าง สำรวจต้นทุนที่เรามี ต้นทุนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่เงินทุนอย่างเดียวนะครับ มันรวมถึงความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์ที่เรามี สุขภาพร่างกายของเรา และเวลาที่เรามีด้วย ลองลิสต์ออกมาดูว่าเรามีอะไรที่เป็นแต้มต่อที่จะนำมาสร้างรายได้ได้บ้าง เปรียบเทียบโอกาสและความเสี่ยง พอเรามีไอเดียอาชีพเสริมแล้ว ลองศึกษาดูว่าตลาดมีความต้องการสิ่งที่เราจะทำไหม คู่แข่งเยอะหรือเปล่า ต้องลงทุนอะไรบ้าง มีความเสี่ยงอะไรที่เราต้องระวังบ้าง อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ ลองเปรียบเทียบหลายๆ ทางเลือกดูก่อน เริ่มจากเล็กๆ แล้วค่อยๆ ขยาย ไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะแยะตั้งแต่แรกได้ครับ ลองเริ่มจากสิ่งที่เราทำได้ง่ายๆ ใช้ต้นทุนน้อยๆ ก่อน พอเริ่มมีลูกค้า มีรายได้ แล้วค่อยๆ พัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งทุ่มหมดหน้าตักตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ และเคล็ดลับสุดท้ายที่ลุงอยากจะฝากไว้ก็คือ การเปิดใจเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ครับ สมัยนี้เทคโนโลยีมันเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการติดต่อสื่อสาร การซื้อขายของ หรือแม้แต่การจัดการเรื่องเงินเงินทองทอง ถ้าเราไม่เปิดใจเรียนรู้ เราอาจจะพลาดโอกาสดีๆ ไปได้นะครับ เรียนรู้การใช้แอปพลิเคชันต่างๆ สมัยนี้มีแอปพลิเคชันมากมายที่ช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแอปสำหรับทำบัญชีรายรับรายจ่าย แอปสำหรับซื้อขายของออนไลน์ หรือแอปสำหรับเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ลองหาแอปที่ตอบโจทย์ความต้องการของเรา แล้วค่อยๆ เรียนรู้วิธีการใช้งาน อย่ากลัวที่จะถาม ถ้าเราไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยี ก็อย่ากลัวที่จะถามลูกหลาน หรือเพื่อนฝูงที่เขาใช้งานเป็นอยู่แล้วครับ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกครับ การที่เรากล้าถามนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ ระมัดระวังเรื่องมิจฉาชีพ ในโลกออนไลน์ก็มีมิจฉาชีพเยอะเหมือนกันนะครับพี่น้อง ต้องระมัดระวัง อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆ อย่าให้ข้อมูลส่วนตัว หรือข้อมูลทางการเงินกับคนที่เราไม่รู้จัก ตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะทำธุรกรรมอะไรออนไลน์ นี่แหละครับ เทคนิค เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ที่ลุงอยากจะเอามาฝากพี่น้องทุกคน หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ และสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของแต่ละคนได้นะครับ จำไว้ว่าความสุขหลังเกษียณสร้างได้ด้วยตัวเราเองครับ เป็นไงบ้างครับพี่น้อง หายใจหายคอกันสะดวกขึ้นบ้างไหมครับ วันนี้เราคุยกันยาวเลยนะ เรื่องเงินเงินทองทองหลังเกษียณเนี่ย ลุงรู้นะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ฟังแล้วหนักใจสำหรับหลายๆ คน แต่ลุงก็หวังว่าสิ่งที่ลุงได้เล่าได้แบ่งปันไปในวันนี้ จะช่วยให้ทุกคนเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มากขึ้นนะครับ ตลอดทั้งคลิปนี้เราได้คุยกันตั้งแต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน คือการที่เราอาจจะไม่มีเงินพอใช้หลังเกษียณ ไปจนถึงทางออกอยู่ไหน การสร้างรายได้เสริม การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และปิดท้ายด้วยเทคนิคเคล็ดลับเล็กๆ น้อยที่ลุงเอามาฝาก การบริหารเงิน การเลือกอาชีพเสริม การใช้เทคโนโลยี สิ่งสำคัญที่ลุงอยากจะย้ำเลยก็คือ การเริ่มต้นครับพี่น้อง ไม่ว่าจะช้าจะเร็ว ขอแค่เราได้เริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างเพื่ออนาคตของเราเอง แค่คิดอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องลงมือทำด้วย สุดท้ายนี้ลุงอยากจะย้ำนะครับว่า อย่าเพิ่งท้อแท้ ชีวิตมีทางออกเสมอ เรื่องเงินเก็บหลังเกษียณมันอาจจะดูเป็นเรื่องใหญ่เกินตัว แต่ถ้าเราวางแผนดีๆ มีสติและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ลุงเชื่อว่ามันไม่ยากเกินความสามารถของเราแน่นอนครับ เราทุกคนสามารถสร้างชีวิตหลังเกษียณที่มีความสุขและมีคุณภาพได้ด้วยตัวเองครับ ถ้าใครมีคำถาม มีข้อสงสัย อยากเล่าประสบการณ์ หรืออยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรกันเนี่ย คอมเมนต์บอกลุงหน่อยนะครับ ลุงจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย อยากให้ช่องสุขในชีวิต เป็นพื้นที่ที่ทุกคนมาแลกเปลี่ยนความสุข ความรู้และกำลังใจซึ่งกันและกันครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อชีวิตพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ ไปให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่กำลังกังวลเรื่องเดียวกัน รับรู้ด้วยนะครับ เพราะการแบ่งปันความรู้ของเราอาจจะช่วยจุดประกายให้ชีวิตใครบางคนได้มีความสุข และเตรียมพร้อมรับมือกับอนาคตได้ดีขึ้นครับ แล้วเจอกับลุงใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีสุขในชีวิตนะครับ สวัสดีครับ